ละครชาตรี มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สาขาศิลปะการแสดง นักปราชญ์และผู้รู้ด้านนาฏศิลป์ไทยมีความเห็นไปในทำนองเดียวกันว่า ละครชาตรีเป็นละครที่อาจจะเก่าแก่ที่สุด และน่าจะเป็นต้นแบบของละครร้องรำของไทย เดิมละครชาตรีแพร่หลาย เป็นที่นิยมอยู่ในจังหวัดภาคใต้ของไทยก่อน จากนั้นจึงเข้าสู่กรุงธนบุรีและกรุงเทพตามลำดับ แต่โบราณนั้นละครชาตรีมีเพียงเสาสี่ต้น ปักสี่มุม เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีเตียงและเสากลาง ซึ่งถือว่าเป็นเสามหาชัย ไม่มีฉาก ผู้แสดงเป็นผู้ชาย ต่อมาภายหลังจึงมีผู้แสดงเป็นหญิงเพิ่มเข้ามา เริ่มต้นแสดงด้วยการทำพิธีบูชาครูเบิกโรง ปี่พาทย์โหมโรงชาตรี ตัวยืนเครื่องออกมารำซัดหน้าบท โดยการรำเวียนซ้ายและว่าอาคมไปด้วย เมื่อเข้าเรื่องตัวละครต้องร้องเอง ไม่มีต้นเสียง ตัวละครอื่นๆร้องรับเป็นลูกคู่ เมื่อการแสดงจบลงจะรำซัดอีกครั้ง พร้อมว่าอาคมถอยหลัง และรำเวียนขวา เครื่องดนตรีมีปี่โทนกลองชาตรีและฆ้อง ละครชาตรีได้ถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย จากเดิมที่ร้องดำเนินเรื่องเป็นทำนองของโนรา ก็เปลี่ยนมาร้องเพลงไทยเดิมอย่างง่ายๆ เพิ่มระนาดเอกเข้ามา ไม่รำซัดชาตรีไหว้ครู แต่ใช้การรำเพลงช้าเพลงเร็ว และเพลงลาแทน ซึ่งในวงการละครรำแก้บนเรียกว่า รำถวายมือ ดังนั้น ในสภาพความเป็นจริง ละครชาตรีแบบดั้งเดิมจึงสูญหายไปจากวงการละครรำของไทยมาไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปีแล้ว แต่ที่เรียกกันอยู่ในปัจจุบันมีสภาพเป็นละครรำที่ใช้สำหรับแก้บนเท่านั้น กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจึงขึ้นทะเบียนละครชาตรีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง